ดี
ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์น้องภูมิมานานำแม่
ได้อาหารบ๊อบคือเก่าครับ
อาหารอีแดงกับบ๊อบคือเก่าครับ
เอ้า
ไปอ่ะไป
มานี่
ลองเบิ่งมันหยอกกัน เอาเอาเอาเดี๋ยวขอให้มันลูก
ไป
ให้มันแดงแดงมันเข้า
มันมีสองถุงมัน
เออ อันไก่ห้องบ๊อบ อันห้องอีแดง ไอ้อันบักห้องอีแดงก่อน จังบ่มาญาติบ๊อบ ปุ่นไปแดงไอ้ไก่
โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆ ครับ
พอละนั่นละ เออ เด้ บ๊อบมันกินแล้วพี่น้อง ไก่ ไก่ ไก่ก็มีพี่น้อง ข้าวเปียกอยู่ในสอบพุ้นลูก ให้ไก่ ข้าวเปียกแม่ ไปหาเบิ่งตั้งอยู่นำมันนั่นล่ะ ไว้บ้านไว้นำมันนั่นล่ะ ไว้มันกินข้าวเปียก เพิ่นไปเอาข้าวเปียกมาให้ไก่พี่น้อง ไก่ก็หิว เขาก็กิน ยำกอมๆ พี่น้อง ยำกระดูกไก่ มื้อนี้เพิ่นมานา น้องภูมิเพิ่นมานา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเวียกซอยแม่ว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นหดมันพี่น้อง แต่ว่าเหมือนเย็นนี่มันยังหนาวอยู่ ยังเช้าอยู่ แล้วสิสวยๆ มาจักหน่อย นี่เคยเพิ่นหด แม่เสียหญ้าใส่ปุ๋ยไว้ เห็นบ่ล่ะลูกข้าวเปียก
ตาเที่ยวเอามาให้มัน
ตาเอาไปใส่ อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว เย็นหนาว
บ๊อบบอกว่าอร่อยมากครับ
ว่าอร่อยมากครับ
มันเป็นอย่างที่บอก
ลมหนาวคือเก่าพี่น้อง ลมเย็น หลาสิมาเฮ็ดอิหยังซอยแม่ก่อนมื้อนี้
มาหดน้ำมันครับ
หดน้ำมันซอยแม่สวยจักหน่อย สวยจักหน่อยเนาะ อยู่นี่มันยังเย็นอยู่
เดี๋ยวมือ
<laughs> เดี๋ยวมือเย็น ใส่บ๊อบกินเบิดแล้วบ่ลูก กินเบิดแล้วบ่บ๊อบ
ข้อมเบิดละ
พี่น้อง ข้าวเพิ่นบ่กินเด้พี่น้อง ยำ ข้าวยังยังอยู่ ยำแต่ไก่กล่อมๆ <laughs> สวัสดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ